สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวมูนก็มาอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้สาวมูนสิพาเฮ็ดผัดกะเพราหมูสับใส่กุ้งเนาะจ้าสิเอาไปส่งพ่อบ้านพ่อบ้านเฮ็ดเฮียนเนาะจ้ามื้อนี้เขาลาดปูน สาวมูนก็เลยสิได้เฮ็ดกับข้าวไปส่งเพิ่นจ้าไปจ้าเดี๋ยวเฮาไปผัดกะเพรากันเนาะจ้า ไปจ้า นี่เนาะจ้า ข้าวเอาไปส่งพ่อบ้าน อันนี้ก็ผัดกะเพราจ้า เดี๋ยวเอาไปส่งพ่อบ้านกันจ้า ได้กับข้าวสองหม้อน้อยๆ นี่เนาะจ้า มาดูกันจ้า นี่สาวมูนเตรียมเรียบร้อยแล้วจ้า สองหม้อแล้วก็จานเนาะจ้า ไปจ้า เดี๋ยวสาวมูนสิพาเอากับข้าวไปส่งพ่อบ้านกันเนาะจ้า ไปกันจ้า ไปจ้า เดี๋ยวสาวมูนสิพาอ้อมเนาะจ้า เพราะว่าพ่อบ้านลาดปูนแล้วก็เลยสิเข้าทางหน้าบ้านบ่ได้ นี่ล่ะจ้า พร้อมแล้วจ้า กะต่าห่อข้าวเนาะจ้า ไปจ้า เดี๋ยวสาวมูนสิพาย่างชมหมู่บ้านสาวมูนเนาะจ้า ไปจ้า ไปกันจ้ะ อันนี้ก็คือทางหน้าบ้านสาวมูนเนาะจ้ะ
เป็นหมู่บ้านสาวมูน
สาวมูนเนาะจ้ะ ลมอยากเย็นอยู่เนาะจ้ะ นี่สาวมูนจะพาเดินอ้อมนะคะ เด็กน้อยพากันขี่จักรยานเนาะจ้ะ อันนี้เป็นทางหลังหมู่บ้านของสาวมูนเนาะจ้ะ สาวมูนสิเข้าทางสวนเนาะจ้ะ เพราะว่าทางหน้าบ้านเข้าบ่ได้ นี่จ้ะ ทางนี้ก็มีแต่สวน นี่จ้ะ สาวมูนก็สิย่างไป เข้าสวน พาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งสวนสาวมูนเนาะจ้ะ บ้านสาวมูนเข้าได้สองทาง ไปจ้ะ หิ้วกะต่าไปนาเฮา สาวมูน ไปปิกนิกจ้ะ เข้าทางหลังบ้าน ทางหน้าบ้านเข้าบ่ได้เนาะจ้ะ มาชมสวนสาวมูน อากาศเย็นน้อยๆเนาะจ้ะ ทางนี้ แต่บ่ปานใด ดังกองแกงกองแกงอยู่หมอ จ้ะ เดี๋ยวสาวมูนสิให้เบิ่ง อันนี้นะ หมามันแล่นออกกำลังกาย ใส่ละ บ่เห็นดอกเนาะจ้ะ หมาสีดำ ไปจ้ะ ไปต่อ จ้ะ สวน สวนสาวมูนเนาะจ้ะ เขาเจ้าพาลูกย่างเล่น ฮอดพุ้นแล้วจ้ะ สวนสาวมูน ที่มีดอกไม้ขาวๆ เขาเจ้าย้านสาวมูนเพิ่นหยุดไว้เนาะจ้ะ สวนเพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้ม้าเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ หม่องสาวมูนอยู่เป็นหมู่บ้าน นี่จ้ะ โอ้ย นี่จ้ะ ดอกไม้ จักดอกหยังเด้อจ้ะ สาวมูนบ่ฮู้ นี่จ้ะ สวยจ้ะ ดอกหยังบุ มีสองแบบนะจ๊ะ สวยบ่จ้ะ บ่แม่นดอกทิวลิปเด้อจ้ะ เอ้ย บ่แม่นดอกกัน อิหยังล่ะ อยู่ญี่ปุ่นลืมชื่อละ นี่จ้ะ สวยงามจ้ะ ไปจ้ะ นี่สวนสาว จ้ะ สนามม้าเพิ่น เขาขี่ม้าแฮบๆ อยู่ โอ้ย มาอ้อมไกลแต่ทางลงก็ได้ สาวมูนสิลอยลงทางนี้ดอก อ้อมไกลโพด สาวมูนก็สิลงนี่ล่ะ พามื่นบากก้นกระแทกบ่เนาะ เนาะ เอาจ้ะ มีทางเขาอยู่จ้ะ เป็นทางไป แต่สาวมูนก็สิ เนี่ยจ้ะ ย่างลัดไปนี่ดอก นี่ล่ะจ้ะ แถวนี้ก็สวนสาวมูนจ้ะ อันนี้ของเขาเจ้านี่ จ้ะ เขาเจ้าเลี้ยงม้า นี่ มูนฝนต้นไม้จ้ะ เพิ่นปลูกหญ้าไว้ให้ม้าเนาะจ้ะนี่ นี่จ้ะ เขาเจ้าขี่ม้า มันขี่ม้ากันจ้ะ แฮบๆ แฮมๆ อยู่ นี่จ้ะ สวนสาวมูนฮอดแล้ว นี่จ้ะ แม่นหมดนี่ แม่นหมดเลยจ้ะ ทางนี้ของเขาขี่ม้า นั่นทางยังลมอยู่จ้ะ แม่นหมดแล้วจ้ะ สวนสาวมูน เขาทางหลังบ้าน สวนสาวมูนมีคลองน้ำพร้อมจ้ะสาวมูนก็สิได้จกขึ้นอีกอยู่ ให้น้ำมันไหลสะดวกยามสาวมูนปลูกผักเนาะจ้ะ แม่นหมดจ้ะเนี่ย อันนั้นบ้านสาวมูนต้นไม้ใหญ่นะ ออกไปทางหลังต้นไม้ใหญ่นี่ก็แม่นจ้ะ นี่จ้ะ ไปได้บ่ล่ะ จ้ะ สมบัติสาวมูนสิเฮ็ดสวนมูนสิเฮ็ดข้างผักเนาะจ้ะอันนี้มานี่ อันนี้ก็ที่ของสาวมูน ในล็อกบ้านเนาะจ้ะสิเฮ็ดเป็น หม่องนั่งเล่นเนาะจ้ะหม่องนี้ปลูกดอกไม้ ทางพุ่นก็สิปลูกผัก ฮอดละจ้ะบ้านสาวมูน ซ่อมแซมบ่ทันได้แล้วเนาะจ้ะ ดูชื่อ อ่ะ อันนี้กำลังสิลาดพื้นเนาะจ้ะ